บดีไผ่บกไผ่เบี้ยไผ่เจ็บไผ่แรงไปดึงยาวสาวกระชากเพื่อเกษตรศาสตร์หรือว่าเจ้าภาพวันนี้จะเป็นเหรียญหรือไม่หรือว่าจะคว้าเหรียญทองกระชากมาจากมกชได้ไหมหรือว่าเกษตรสมบูรณ์สีเหลืองไผ่บกไผ่เบี้ยไผ่เจ็บไผ่แรงจะ
เรือยาว10 ฝีพายผสม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อายุ ของทอง
เอาละครับปล่อยตัวออกมาแล้วเมื่อกรรมการยิงปืนขึ้นฟ้าโอ้โหบอกว่ามาทั้ง power มาทั้ง155ปืน37มิลลิเมตรหรือว่า FA3 ก็มาด้วยเขาบอกว่าปล่อยตัวมาเที่ยวนี้น้ำสาดกระจายเป็นพร้อมปล่อยพร้อมเลยเขาบอกว่าต่างคนต่างเจ้าต่างคนต่างจับต่างคนต่างยำต่างคนต่างเยี่ยมันรู้ดำรู้แดงรู้เหลืองรู้เขียวรู้ชมพูกันเลยทีเดียวว่าแม้เที่ยวนี้ไม่ได้โกหกโกเจ็ดโกแปดหรือว่าโกครับที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วสิมาเที่ยวนี้ขายแบบอร่อยกว่าก๋วยเตี๋ยว
เอาละครับน้องขอตะบูหนองยาใสสาวสวยเมืองฟ้าเรือดีสกลคุยกันเองครับนอกสุดหัวตาและแสงดีแต่ว่าทางด้านของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติในนามของเทพพระบดีไผ่บกไผ่เบี้ยไผ่เจ็บไผ่แรงไปดึงยาวสาวกระชากเพื่อเกษตรศาสตร์หรือว่าเจ้าภาพวันนี้จะเป็นเหรียญหรือไม่หรือว่าจะคว้าเหรียญทองกระชากมาจากมกชได้ไหมหรือว่าเกษตรสมบูรณ์สีเหลืองไผ่บกไผ่เบี้ยไผ่เจ็บไผ่แรงจะแซงมกชจะแซงได้หรือไม่ได้เกษตรจะแซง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 จะแซงได้หรือไม่ได้ครับ
เส้นทางเลย ยังไงก็ดีขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬารุ่นมิก10เที่ยวนี้ด้วย